เออน้องกีตาร์นะครับ ชิมกับข้าวฝีมือตัวเองที่ช่วยพ่อเล็กทำกีตาร์ก็ช่วยทำประมาณ
แล้วก็ดูนี่ด้วย
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะทั้งช่วยปรุงใช่
แล้วก็ดูนี่ด้วยครับ
ช่วยปรุงช่วยโอ้โหอ่ะกินอร่อยปะดูสิฝีมือตัวเอง
อร่อย
แต่พ่อโกงมาอาอาม่ากินแล้วอร่อยมาก เออ วัตถุดิบเราดีด้วยนะก็คือลูกชิ้นหมู เฮงหัวเสง เนี่ยครับ
อืมอื
อืม
มอร่อยมากครับ
เห็นไหม ไข่เจียวใส่มะนาวหน่อยมันหอมแล้วมันแก้เลี่ยนเข้าใจไหมครับ
ไม่เห็นมีรสชาติเปรี้ยวเลย
เออมินมันมันกลมกล่อมลูกมันไม่เปรี้ยวเลยเราไม่ได้ใส่ให้เปรี้ยวเราใส่ให้มันกลมกล่อม
ทำให้ไข่นุ่มนวล
หรือว่ามันทำให้หอมอ่ะ
เออทำให้หอมด้วยไม่เลี่ยนด้วยหอมด้วยลูก แล้วรสชาติมันจะกลมกล่อมนัวๆกว่า ดีกว่าไปใส่น้ำปลาอย่างเดียวใส่แม็กกี้อย่างเดียวเออ อันไหนไหนลองกะเพราย่างกะเพรา
อ๋อ อร่อยครับ
เออครับผมทานได้เยอะลูก อื
เนี่ย
ม น้ำหนักเท่าไหร่แล้วลูกชายพ่อเท่าไหร่แล้วครับบอกพ่อสิ
หกสิบ
หกสิบเท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ดครับปกติหกสิบสี่
หก โอ้โหหกสิบเอ็ดแล้วนะน้ำหนักหกสิบเอ็ด
ลดลงมาให้สามขีด
อายุเก้าขวบเศษสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกโอ้โห ลูกหมูแล้วลูกพ่อเนี่ยลูกหมูลูกหมู ลูกหมูก็รัก
ตอนนี้แล้วลูกชิ้น
<laughs> ครับผมลูกชิ้นอะไร เออเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้